ดมก่อนแท้ป่าว ใหม่สุคนธวาโชว์ของขวัญวันแม่จากดีเจต้น ชีวิตดีดีสามีสายเปย์อีกหนึ่งดาราสาวที่หลายคนอิจฉาสำหรับใหม่สุคนธวา ที่ปัจจุบันเธอเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเต็มตัวแล้ว โดยเราจะได้เห็นว่าเธออัปเดตความน่ารักของลูกชาย น้องชินะ ผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้ง ล่าสุดเธออัปเดตความน่ารักของสามีบ้าง ซึ่งผ่านวันแม่มาหมาดๆ สามีดีเจต้น สรพงษ์เซอร์ไพรส์ซื้อกระเป๋า หลุยส์วิตตองให้ งานนี้แม่ใหม่ โพสต์คลิปแกะกล่องโชว์ พร้อมระบุข้อความว่าของขวัญวันแม่ที่สามีมอบให้ ตอนแรกนึกว่าของผู้หญิงคนอื่นซะอีก ฮ่าฮ่าขอบคุณนะครับ ทางด้านดีเจต้น เข้ามาคอมเมนต์บอกความในใจว่า เป็นของขวัญสำหรับคุณแม่ที่เต็มที่และเสียสละมากๆ ขอบคุณสำหรับการเป็นคุณแม่ที่สมบูรณ์ในทุกการดูแลนะครับ ของขวัญหรือรางวัลอาจจะเทียบไม่ได้กับสิ่งที่หมามีดูแลลูก แต่อยากจะให้เก็บเอาไว้ดูว่า วันแม่ครั้งนี้ได้ชิ้นนี้เท่านั้นเอง รักหมามีนะครับ